ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper สิบเอ็ด
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ มีปัญหาสุขภาพเหงือกและฟันอีกแล้ว
ใช้นี่คอลเกตเกลือสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กินจัดเต็มแบบ joy ๆบอกลาปัญหาจุ๊บจิ๊บในช่องปาก
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำยิ่งเปลืองตังค์
ดูนู่น
ไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนาน ต้านกลิ่นอับสีเทาดาวนี่หอมนานเกินคาด
ต้องซักซ้ำ
ง่วนงางวนแงง่วงเหยียดเงี้ยวงาง่วนง่วนตรูกุ๊ก
เฉียงชี้ชักชดช้อยชะมดชะม้อยเชียงเชียงตรูกุ๊ก
เอาเกลือหิมาลัยมาฝาก
ในง่วนเชียงขวดนี้ก็มี
ซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียวตราง่วนเชียงมีเกลือหิมาลัยง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย
ได้เวลาเงยหน้าไปด้วยกัน เอสโคล่าเงยหน้าไปด้วยกัน
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวีย Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่ นีเวีย Super C Plus Nivea is for skin
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
ใหม่แอลลีน lactose free ดื่มอร่อยได้ทุกที่ทุกวัย ได้ประโยชน์แบบแอลลีน ดื่มเลย
โห โดนัทหน้าแน่นจัดเต็ม ฝุ่นควันก็โดนเต็ม
ใหม่ Protex Deep Clean ช่วยทำความสะอาดล้ำลึกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และแบคทีเรีย ให้ผิวดูสะอาดใส สุขภาพดี ลองเลย
ใหม่ Colgate Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
อร่อยกับแมกโนเลียแล้วมาค้นหาความสามารถ ค้นหาตัวตน ที่แท้จริง ค้นหาสเต็ปใหม่ๆให้โลกจำ แมกโนเลียคุณค่าคู่ความอร่อย
Still a lot to do.
Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่า มาเลย
ข้อเดียวกัน